อ่าเข้าห้องมาเลยนักเรียนทำอะไรอยู่ตรงประตูน่ะเดินเข้ามา เดินเข้ามาเลย มานั่งข้างหน้านี่นักเรียนมีแค่นี้เหรอไปไหนกันหมดเนี่ยวันนี้ไม่มาโรงเรียนเหรอ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับคุณครู มากันแค่นี้เหรอครับ วันนี้มันเป็นวันหยุดครูให้ผมมาโรงเรียนทำไม
มาเรียนไงนักเรียนวันหยุดก็ต้องมาเรียนเพราะพวกเธอยังเรียนไม่ทันเพื่อน
วันนี้เราจะเรียนวิชาอะไรกันครับ คุณครู
วันนี้ครูจะสอนวิชาคณิตศาสตร์ให้พวกเธอนะวันนี้เรียนกันแค่ห้านาทีก็พอกลับบ้านได้เลย
ทำไมคุณครูให้เรียนน้อยจังเลยคะ
เอ้ยพวกเธอจะเรียนอะไรกันเยอะแยะเดี๋ยวครูจะไปดูหมอลำต่อรีบเรียนรีบสอนรีบเสร็จ
โอเคครับ เรามาเริ่มเรียนกันดีกว่าคุณครู
อ่าเริ่มได้นักเรียน อ่าหนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่
สอง
อ้าวอ้าวสองถูกต้องดีมากเลยนักเรียนพวกเธอเก่งมาก วันนี้เรียนกันแค่นี้พอนะ อ่ะกลับบ้านได้
ทำไมเรียนน้อยจังเลยคะครู
อ้าวยาย่านี่เธออยากเรียนเยอะเหรอ เรียนน้อยๆก็ดีแล้วจะได้รีบกลับบ้านอีกอย่างนะครูจะได้รีบไปดูหมอลำด้วยครูจะไปเต้นรถแห่ด้วยนะ ไปกลับบ้านได้แล้ว
ดีเลยครับครู ผมจะได้รีบกลับไปเล่น Roblox
โอเคเล่นอะไรก็เลือกของพวกเธอกลับบ้านได้แล้วไป
อ้าวนักเรียนทุกคนทำความเคารพ
ขอบคุณครับคุณครู
ขอบคุณค่ะ
โอเคกลับกลับบ้านเลยกลับบ้านเลย มานานแล้วเนี่ยเสียเวลาครูจะไปดูหมอลำแล้ว
เฮ้ย ยาย่า เรียนแค่นี้มันจะได้อะไรวะ
อย่างน้อยก็ได้รู้ว่าหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองไง อย่าไปเรียนอะไรเยอะวะ
ถ้ากูกลับบ้านตอนนี้ ยายกูตีแน่เลย หาว่ากูไม่ไปโรงเรียน
มึงก็หาเดินเล่นจนถึงเวลาเลิกเรียนแล้วกัน กูกลับบ้านละ
เอางั้นก็ได้ โชคดีนะเพื่อน ไว้เจอกันใหม่ เฮ้ย ทำอะไรดีวะเนี่ย ไปหาว่ายน้ำเล่นดีกว่า
อ้าวอ้าวนักรบนี่เธอทำอะไรน่ะนักรบ เฮ้ยเธอจะฆ่าตัวตายเหรอ ขึ้นมาครูว่ายน้ำไม่เป็นนะ
เฮ้ย เสียงครูเรียกเหรอวะ ผมมาว่ายน้ำเล่นเฉยๆครับครูไม่มีอะไร
โอ้โห นี่เธอว่างขนาดนี้เลยเหรอนักรบ งั้นครูกลับก่อนนะ
โอเคครับครูดูหมอลำให้สนุกนะครับ
โอเคนักเรียนครูไปแล้ว